กินไม่หมดหรอกนี่ นี่ เห็นไหม ว้ายว้ายว้ายเพื่อนๆเอ้ย น่าอร่อยไหม สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ไปช้อปปิ้งกันเพื่อนๆ ช้อปปิ้งแบบไม่ต้องเสียเงินนะคะ ได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้ว เดี๋ยวไปหาช้อปปิ้ง <laughs> หาช้อปปิ้งกันในสวนเนาะ แดดร้อนมากเลยเพื่อนๆเอ้ย ไป นี่มะเขือตัวนี้ ยายเล็ดลอดว่าวันนั้นเก็บไม่หมดนี่ เนี่ยมันแก่ก่อน รีบเก็บ นี่เพื่อนๆ ยังไม่ได้คิดว่าเมนูอะไรนะ โอ้ย ดูดิเพื่อนๆนี่ เยอะเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว้าย นี่ เก็บไปจิ้มแจ่วบอง ยังไม่รู้ว่าเมนูอะไรเข้ามาแล้ว เดี๋ยวมันคิดได้เอง อันนี้ตาห่างแล้วไม่โตไม่แก่ นี่ เก็บ ก็หลายหลายลูกนะนี่ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็หนึ่ง สอง ว้าย เอาอันไหนล่ะ เอา มันยังอ่อนๆอยู่ เอาลูกนี้ โอ้ย คิดไปคิดมาผัดอันนั้นดีกว่า มันมีเนื้ออยู่ กำลังจะว่าผัดเผ็ดเนื้อหรือผัดกะเพราเนื้อ กะเพราดีกว่าเนาะ ไอ้นี่เอาไว้กินกับน้ำพริกเนาะ มะเขือ <laughs> ดูถั่วใหญ่มันร้อนอย่างนี้ 33 องศา ดู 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 ดูเพื่อนๆ มันแก่หมดแล้ว ยายบอกแล้วว่ายายไม่แช่ ยายแช่ไอ้ถั่วธรรมดาไปเยอะแล้ว อันนี้ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ที่มันแก่ก็เอาไว้เอาเมล็ด หวาน หวานแล้ว โดนแดด มันแก่ไวมากอะ เพื่อนๆ มาดู มาเห็นเรดิชก็ใหญ่พอกิน อุ้ย เรดิช ดูเพื่อนๆเอ้ย กำลังน่ากินนี่ นี่ ว้าย ดู เรดิชกำลังน่ากิน โอ้ย ก็ส้มตำที่เนาะ เรดิช หรือตำขนมจีน เอาเป็นว่า ยายจะไอ้นี่ดีกว่า ยายจะผัด ผัดไอ้นั่นนึกว่าจะผัดไอ้นั่นก็ มันฉุน จะผัดกะเพรานะ ผัดพริกแกงเนื้อ ใส่ถั่วใส่อันนี้ ดูก่อน เห็นอันไหนก็เก็บไปอันนั้น <laughs> เพื่อนๆ ใส่ใบโหระพา กะเพราดูนู่นนู่นนู่น เฮ้ย ว้าย มะระ เฮ้ย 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 ตาย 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 โอ้ย ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้ย เด็ดก่อน เดี๋ยวยายเด็ดก่อนเด้อ เดี๋ยวแตกเมล็ดหายหมด โอ้ย มันสุกจริงหรือเปล่านี่ หรือว่าแดดแรง นี่ โว้ยหนู ยายว่ารออีก 3 วัน 4 วัน จะไปงานวันเกิดเพื่อนคนไทยอีก เก็บใส่ตู้เย็นได้ประมาณว่าอีก 4 วันเพื่อนเอ้ย วันนั้นวันแต่งงานวันนั้นเก็บไปที่ไหนได้ ไปลืมอยู่ในรถ ไม่ได้ให้เพื่อนเลย อุ้ยนี่ มันสุกจริงหรือเปล่าวะเพื่อนๆ นี่อันนี้อีกอันหนึ่งยายไว้ทำเมล็ด ดู ดูเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้กินส้มตำอีก เพราะว่าแรดิช แรดิชเห็นไหม แรดิชใหญ่แล้ว ว้าย ดู ดู เก็บใส่ตู้เย็นจะแช่แข็งก็ โอ้ย เสียดายเนาะ จะต้องได้เก็บแช่แข็งเองนั่นแหละเพื่อนๆ เลย โอ้ ดู นี่มันไม่สวยแล้วเห็นไหม นี่มันเหลือง เออ มันต้องการปุ๋ยหรือว่าอะไร นี่เหลือง เดี๋ยวสงสัยเอาปุ๋ยมาใส่ไหมแล้ว เอาไว้ในนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน จนเย็นๆ ค่อยออกมาใหม่ ไม่ไหวตอนนี้ร้อน ไปเก็บโหระพา ไปผัดใส่โหระพา ผัดเนื้อใส่โหระพา โอ้ย เพื่อนๆ เลย อันนี้ก็อ้อๆ นึกถึงห่อหมกอีกแล้ว อยากกิน อุ้ย ดูเพื่อนๆ ว้าย นี่ เออ ช้อปปิ้ง เอาถั่วใส่หน่อยนะ มันอยู่ในบ้านพักไหม อ่อนๆ สวยๆ ยาวๆ เลยนี่ ยายชอบกินเล่นๆ <laughs> กินให้มันคุ้มไปเลย สดๆ พริกจะสุกแล้วเนี่ย ยายจะเอาอันนี้ไปหั่นใส่หน่อย มันเผ็ด อันพริกสเปนมันไม่เผ็ด ไป มาถึงก็มาทำการหั่น ตอนแรกว่าจะใส่มะเขือเปราะด้วยไม่ใส่แล้วเพื่อน ใส่พริกกับถั่วไป มะเขือเปราะเดี๋ยวจะไปจิ้ม แจ่วบอง นี่ ผัด หั่นเนื้อก่อน เนื้อมีนิดหนึ่งนี่ แบ่งจากอะไรนะ ทำไอ้นั่น ทำเนื้อแดดเดียว ก็เลยว่าเอาไว้เผื่อทำอะไรกิน เดี๋ยวตอนเย็นหรือไม่ก็พรุ่งนี้ กินส้มตำอีกแล้วตำขนมจีนอีกแล้วแหละเพื่อนๆ แรดิช เห็นไหมเมื่อกี้ แล้วก็ทอดไอ้นั่นทอดเนื้อแดดเดียวเนาะโอ้โหพรุ่งนี้เมนู ไม่ต้องคิดแล้วคิดไว้แล้วพรุ่งนี้ได้แล้วเมนู แฟนใหญ่ทำให้กินแล้วนะคะ แฟนใหญ่ไปอีกคลิปหนึ่งแล้ว ไปเลยมั่วๆนะคะมั่วๆ จะผัดกะเพราก็ กลัวมันฉุน ก็เลยเอานี่แหละ ผัดพริกแกง เนื้อ เดี๋ยวจะใส่กะทิลงไปด้วยนะคะ แซ่บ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  ปรุงรสก็ น้ำปลา น้ำตาลรสดี โอ้โห ดูสิเพื่อนๆเลย นึกอยากกินแบบนี้เนาะ นี่ก็ใส่ผักลงไปจริงๆมันต้องใส่ถั่วเนาะเอ้ยต้องใส่ไอ้นั่นอะอะไรนะ มะเขือแต่พอดีเรามีถั่วมีพริกเราก็ใส่ถั่วใส่พริก ทำแบบว่าตามผักที่เรามีในสวนนะเนาะ น้ำข้นๆ เสร็จ ว้ายเพื่อนๆได้ราดข้าวโอ้ยสุดยอด เรียบร้อย โหระพาลงไป จริงๆเขาก็ต้องใส่ใบมะกรูดมะกรูดก็มีแต่ไม่ใส่โหระพาก็แซ่บ ใส่ให้หมดไปเลย โหระพาเรามีเยอะ กินสดๆ นะ มันจะอร่อย ว้าย มันเปิดเลย หอม กินไม่หมดหรอกนี่ นี่ เห็นไหม ว้าย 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 เพื่อนๆ เอ้ย น่าอร่อยไหม